ชีวิตดูสวยงามดูแบบไม่มีอะไรมีคนคอยแบบ take care ดูแลปกป้องหนูไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากมีเรื่องไงแต่ดราม่าก็มี
ดราม่าหนักๆก็คือเรื่องแม่
เรื่องอะไร
ค่ะ
ที่มันจะถูกดึงขึ้นมาทุกป
ทุกปีค่ะ
ี
ยากจังอะไรเงี้ยก็เคยเข้าไปนั่งร้องไห้ในห้องน้ำแบบโอ๊ยแบบทำยังไงดีไม่อยากตื่นมาทำงานเลยตอนนั้นช่องก็จับมาเคลียร์กันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตั้งแต่แรกอยากบอกคนที่เขาแบบแชร์ทุกปีไหม
ไม่เป็นไรก็ขอบคุณค่ะที่นึกถึง
<laughs> ขอบคุณที่ยังนึกถึงกัน
ขอบคุณที่นึกถึงกันแค่นั้นเองฉันต้องกลับมาเช็คใจตัวเองแต่ละระหว่างเอ๊ะเรารู้สึกว่าทำไมไปส่องไอจีเขาบ่อยจังเลยวะ
แปลว่าเราไม่อิน แต่ก็ไม่ได้มีการบอกเลิกกันหรืออะไร
ไม่ได้บอกเลิกเขาโกรธเราแน่เลยเขาก็เลยแบบออกมาศึกแล้วเขาไม่อยากคุยกับเราอะไรเงี้ยเป็นปี
ฮะ
โอเคเลิกกับฉันบอกเลิกกับฉันสิบอกสิอะไรเงี้ย
มาแขกรับเชิญจอดม้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาจากเขาใหญ่เป็นแบบว่าเป็นโอ้โหใหญ่อะใหญ่เลยสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องมิ้นของเรานั่นเองสาวน้อยร้อยม้าจอดม้าไว้100ตัวทำไม
สวัสดีค่ะ
สาวน้อยร้อยแก๊ง
สาวน้อยร้อยแก๊ง
ร้อยแกงโอเค
เพื่อนเยอะมากๆ
ค่ะ 30แล้วก็มีเยอะค่ะ
เข้าวงการตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่นี้
เริ่มถ่ายอะไรอย่างเงี้ยโฆษณาตั้งแต่9ขวบ
โอ้โหตอนนี้ก็คืออยู่มาประมาณสัก20 ปี
เกินครึ่งชีวิตแล้วค่ะ
20 ปีได้ไหมการทำงานคือหมายถึงว่าละครมาตั้งแต่แรกเลย
ละครตั้งแต่12
ไม่ได้แตะงานอื่นเลยถูกปะแต่ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
คนไม่รู้นะนี่ก็ไม่รู้นะลาออกเหรอลาออกจากช่องไม่เอาแล้วอย่างนี้เหรอลาออกเราลาออกหรือว่ายังไง
ไม่ได้ลาออกไม่ได้ลาออกอยู่มาก็ยังอยู่เป็น family เหมือนเดิม
เหมือนสัญญาใจกัน
ใช่ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเราเลือกรับงานมากขึ้นมากกว่าค่ะช่องก็ยังมีละครให้อยู่เหมือนเดิมล่าสุดก็ยังถ่ายทำกับเขาอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อแต่มิ้นบอกว่าไม่เคยได้รับบทอื่นเลยเบื่อนางเอกมาก
ไม่ใช่คือเรียกได้ว่าเล่นมาแต่แบบคล้ายเดิมจนเรารู้สึกว่าเราอายุเท่านี้แล้วเราอยากทำงานที่มีความท้าทายกับเรามากขึ้นคือถ้าเกิดว่ามิ้นยังอยู่กับช่องมิ้นก็อาจจะต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายก็แค่คุยกับผู้ใหญ่ว่าขอเลือกรับละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเป็นเรื่องไหน
ได้เคยเล่นบทร้ายหรือยัง
บทร้ายเคยเล่นตอน14ค่ะดงผู้ดี
ค่ะ เรื่องเดียวเลยปะ
เรื่องเดียวค่ะ
แปลว่าช่องเห็นแล้วว่าไม่ได้
ไม่แต่นั้นมันเด็กๆเลยไงใช่
ก็หน้าหวานอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ลองทำหน้าแบบจะตบได้ไหมจะตบสักทีนึงอ่ะหน้า feel กระเทยสุขุมวิท11ให้หน่อยอ่ะไป ได้ไหม
ไม่ได้อะว่า <laughs> ทุกคนจะติดหวาน
เขาติดหวานไงการพูดของลูกด้วยการพูดของลูกมันจะเป็นแบบเหมือนแบบค่อยๆคือด้วยหนังร้ายอะมันจะต้องเป็น feel แบบมึงลงมาค่ะเงี้ยนะแต่ก็ไม่ได้อะ
ตอนที่เขาเป็นนางเอกเขาโดนห้ามอะไรบ้างป่ะ
มีกฎมีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ก็คือช่วงที่เข้าวงการคือหนูจะเป็นคนแบบสบายมากพี่นิกเขาก็จะแบบไม่ต้องเดินตลาดบ่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบให้คนเห็นยากบ้างเพราะหนูก็จะเป็น feel แบบไปหมดทุกอย่างใครกินอะไรทำอะไรฉัน ทำหมดนั่งมอไซค์ไปหลังบ้านตลาดนัดไป
อยู่กินง่าย
ใช่เป็นคนอยู่กินง่าย
อยู่กินง่ายอะไรก็ได้ห้ามมีแฟนไหม
อ๋อ ก็เคยเจอกฎนี้ค่ะแต่ด้วยความที่เข้าวงการตั้งแต่เด็กอะเข้ามาในช่องก็ไม่มีคนจีบพี่ๆก็จะห่วงอีก
ฮะ ไม่มีคนจีบเหรอ
ใช่เพราะว่าหนูเข้าตั้งแต่12ใช่ไหม
เขาเห็นเราตั้งแต่เด็กเหมือนเขาก็เห็นเป็น่น้องมาเรื่อยๆอ๋อ
ใช ใช่พี่เกตพี่อเล็กแบบทุกคนก็จะแบบช่องอื่นมาจีบเขาจะอย่ามายุ่งกับน้องอุ้ยคนนี้มาจีบเหรอทุกคนก็จะช่วยแบบสแกนอ๋อ
เออ
ไม่มีแฟนสักที
พระเอกที่เล่นอ่ะ
โอ้ยนึกได้นานมาก
มีไหม
มีไหมก็มีแต่ว่าต้องไม่ใช่แบบรุ่นเจนที่มากับเราตั้งแต่เด็กอ่ะ
เพราะมันเห็นกันมันเหมือนเป็นเพื่อนกันมาแล้วมันฝึกเรียนฝึกกันมาใช่ป่ะ
ใช่ใช่คือตอนสมัย12หนูเข้าไปหนูยังหลบอยู่หลังพี่แต้วไม่กล้าคุยกับใครเพราะว่าตอนนั้นทุกคนกำลังแบบเป็นดาวโรงเรียนเป็นสาวแล้วหนูแบบอายุ12แบบ
เออเอออืม เด็กสุด
เด็กน้อยมาก
แล้วมาแบบถอดกฎการมีแฟนได้ตอนไหนหรือเขาก็ปล่อยเบอร์แบบเฉยๆไป
เขาก็ปล่อยเบอร์ไปอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่มินก็เข้าใจว่าเรายังเป็นเด็กอะเขาก็เป็นห่วงแต่พอแบบเราโตขึ้นเริ่มดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบมามีกฎมีกรอบอะไรให้เราละ
อืมอืมอืมเป็นห่วงอืม
แล้วในโรงเรียนมีใครหมั่นไส้ไหม
เออ ตัวท็อปไหมเราตัวท็อปไหมในโรงเรียน
ก็ถือว่าตอนนั้นพอเป็นนักแสดงทุกคนก็จะให้ความสนใจอยู่แล้ว
อืมอืม มีไหมแบบที่แบบคอมเมนต์แบบไม่ได้มาเรียน
ม
ตบตบตบ
สีผมไว้ผมอะไรมีไหม
ีเจอทุกรูปแบบเจอหมดส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นพี่คือเขาเห็นเราเขาก็จะรู้สึกว่าเด็กคนนี้
อืม
มันเปรี้ยวว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีโดนท้าแต่เรากลัวคือทำอะไรไม่ได้ก็คือฟ้องฝ่ายปกครองอย่างเดียว
เออ อุ้ยเราทรงนางเอกตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
เหมือนเดินผ่านหรืออะไรไม่ได้จะโดนด่าช่วงนั้นก็คือไม่อยากลงไปกินข้าวในห้องอาหารเลยเป็นไปได้ก็คืออดข้าวอดน้ำกินแต่น้ำเปล่าอยู่บนห้อง
เออ เออ กรรม มึงกรรมของคนสวย
ไม่คือเหมือนแบบ
จริงๆนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะกรรมของคนสวย
เอาน้ำสาดปะ
ฮะ
โดนตลอดโดนแกล้งโดนอะไรอย่างเงี้ยเธอรู้ได้ไงว่าฉันโดนน้ำสาด
เฮ้ย ด้วยเหตุผลอะไร
ไม่เคยไม่รู้เขาหาว่าหนูแบบว่าจะมีรุ่นพี่คนนึงมาจีบแล้วมันอยู่ในแก๊งที่เขาก็คือเป็นแฟน
ตัวท็อป
อะไรกันก็ไม่รู้เอาจริงๆไม่รู้ detail ขนาดนั้นแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้สนใจรุ่นพี่อยู่แล้วเพราะสมัยนั้นเราก็คือมีพระเอกมาจีบแล้วอ่ะ
เออ อ๋อของเธอมันบาดปลายจ้า
แล้วเขาจะมา เราก็แบบไม่คือเราไม่ได้โฟกัสอยู่แล้ว
กระพริบตาถี่แบบ ฟังเนาะ
ก็เลยทำได้ฟ้องอาจารย์ฝ่ายปกครอง
เพื่อให้มันจบ
ดูนะคะถ้าหนูเป็นอะไรไปเนี่ย
แก๊งนี้เลยค่ะอย่างนี้
นี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออดีว่ะแล้วแก๊งเพื่อนสนิทเรามีไหมในโรงเรียน
มีสมัยนั้นก็คือแก๊งเพอร์เจอร์ก็คือจะมีอิงมีเพื่อนๆมัธยมแต่ก็เป็นเพื่อนที่แก๊งที่ไม่หาเรื่องกับอิงอย่างเงี้ยไปหาเรื่องกับใครอะ
เอออิง
อิงว่าใช่อยู่แก๊งเดียวกันสมัยมัธยม
วรันธร
ชื่อแก๊งอะไรนะ
เพอเจอ
เพอร์เจอร์ ก็รู้สึกว่าเพื่อนฉันก็ไม่สามารถจะปกป้องฉันได้สักคน
จะ เออเออถ้าแบบว่าสมมติเพื่อนโดนตบยังไงพี่คะ เป็นตะโกนยังไม่ถึงโซนนั้นเลยอะอย่าทับเพื่อนหนูเลยได้แค่นี้
อ๋อมันเลยเป็นร้อยแกงเพราะว่ามันเป็นเพื่อนอิง
มี
ใช่ก็คืออนุบาลยังคบกันอยู่เลยค่ะ
จริงเหรอกูลืมไปแล้วเนี่ย
จริง
หนูก็จะมีเพื่อนแก๊งแม่พระฟาติมาจนย้ายโรงเรียนมาประสานมิตรประสานมิตรก็จะมี2กลุ่มก็คือกลุ่มห้อง4ก็คือห้องที่เราเรียนเอกเลขกับกลุ่มเพอร์เจอร์ก็คือกลุ่มอิงค่ะ
แล้วแก๊งดาราแก๊งดารา
มหาลัยตอนเข้ามาก็จะเป็นแก๊งที่เราเล่นด้วยกันก่อนสี่หัวใจแล้วก็มาเฟอร์บี้
ไอชื่อแก๊งมันมาจากไหนลูก
ตั้งกันเองค่ะ
ไอเฟอร์บี้นี่มันมายังไง
เฟอร์บี้เนี่ยเริ่มกับว่าเราจะไปออกกำลังกายคือมันเป็นแก๊งที่ทำงานด้วยกันที่ช่อง3บ่อยช่วงนั้นจะไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเบอร์ปี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเฟอร์บี้ขึ้นมาว่ามันดูสวยกว่าเบอร์ปี้แค่นั้นเอง
อ๋อครูก็นึกว่าเป็นแก๊งสมัยก่อนที่มันมีตุ๊กตาเฟอร์บี้แล้ว
ไม่มี
เลี้ยงเอามาเล่นกันแล้วในวงการสนิทกับใครที่สุด
ถ้าสนิทที่สุดก็ต้องกลับไปย้อนตั้งแต่มากกี้ที่เราเข้าช่องมาเขาเป็น Power3 รุ่น1หนูเป็นรุ่น2แต่มากกี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นหัวโจกของรุ่นอยู่แล้วหนูไปงานเขาเรียกว่าอะไรงานหัวหินงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยเขาก็เห็นเด็กคนนี้แบบนั่งเล่นทรายอยู่คนเดียวเขาบอกว่าเฮ้ยพี่แพงไปชวนน้องคนนี้มาเข้ากลุ่มหน่อยดิไปเล่นน้ำกับพี่ป่ะ
กี้พูดอย่างนี้เหรอ
หนูก็บอกว่าอุ้ยหนูไม่มีชุดว่ายน้ำมาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
โอ
ขึ้นรถ้มากกี้กับพี่แพงไปซื้อชุดว่ายน้ำกันที่อะไรนะหัวหินก็เลยสนิทตั้งแต่นั้นมาก็คือพี่แพงมากกี้นะคือสนิทสุด
อ่า
เพราะว่าตั้งแต่หนู12เขาก็คือเหมือนรับเลี้ยงหนูตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ตอนนี้ยังสนิทกับดาวิกาอยู่ไหม
ดาวิกาก็สนิทคือดาวิกามาสนิทกันด้วยกันเพราะว่าเคยเจอกันตั้งแต่สมัย cast โฆษณาด้วยความที่เราเป็นคนทำอะไรเร็วเหมือนกันแล้วแฟนเราก็คือนิสัยแบบเหมือนกันมาก
อืม ยังไง
พี่เต๋อกับพี่ผาเนี่ยเหมือนโคลนนิ่งกันออกมาเลยอะอาหารก็ชอบกินเหมือนกันนิสัยก็คือช้าๆเอื่อยๆเฉยๆพี่ผาก็ยังพูดล่าสุดว่าเห็นพี่เต๋อแล้วเหมือนเห็นตัวเองเลยอย่างเงี้ย
ตัวเขาก็รู้สึก
โอ๊ยไปถ่ายรูปเนี่ยเวลาไปทะเลส่วนใหญ่รูปภูผากับรูปพี่เต๋อจะหวานกว่ารูปคู่มิ้นท์กับใหม่อีก
ทั้งสองคนน่ะเหรอ
ใช่เขาจะ
ปานุ่งงานนิ่ง เออเออเออ
กันอะไรอย่างเงี้ยพี่เต๋อเห็นพี่ผาไหมว่าโอ๊ย happy วันนี้มีพี่ผาเขาก็จะแบบอยู่ด้วยกันได้
เออก็เลยกลายเป็นแบบว่าสนิทก็คือสนิทรวมทั้งแฟนกลุ่มแฟนไปด้วย
ใช่ไปด้วยทำอะไรก็กิจกรรมชอบทำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ชีวิตดูสวยงามดูแบบไม่มีอะไรมีคนคอยแบบ take care ดูแลปกป้องหนูไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากมีเรื่องไงแต่ดราม่าก็มี
หนูไม่จริงๆแล้วไม่ชอบไปยุ่งเรื่องของใครเลยก็คือจะพยายามอยู่ใน
เยอะไหม อืม
safe zone ตลอดเวลาอย่างที่บอกแต่ว่า
อืม ค่ะ
มันพออยู่วงการมันก็เลือกไม่ได้มันก็มีเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ
อืมอืม
ตอนเด็กๆก็มีแบบร้องไห้เสียใจแบบว่านอนกอดหมอนข้างร้องไห้อย่างเงี้ยตื่นเช้ามาวันหนึ่งเราก็คุยกับตัวเองว่าไม่ได้แล้วอะถ้าเราจมอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะแบบอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
ก้าวข้ามผ่านไปเลยวันนั้นหลัง
เหมือนละครเหมือนกันนะ
ใช่เป็นอย่างนั้นเลยหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเรามีแบบภูมิแล้ว
ไม่ฉันต้องสู้ อืม
ค่อยๆสร้างภูมิมาในวงการไปเรื่อยๆ
แต่ดราม่าหนักๆก็ คือเรื่องแม่กับ
เรื่องอะไร
อ่าค่ะ
ที่มันจะถูกดึงขึ้นมาทุกปี
ทุกปีค่ะวาระแห่งชาติ
ไม่ใช่แค่หนูที่รำคาญพี่อ่านพี่ก็อะไรวะมันไม่จบเหรอวะ
แต่หนูไม่รำคาญแล้วนะพี่นิ้งก็ไม่เป็นไรวันหนึ่งทุกคนก็จะเข้าใจเรื่องมันไปเอง
หนูชินใช่ไหม อยากบอกคนที่เขาแบบแชร์ทุกปีไหม
ไม่เป็นไรก็ขอบคุณค่ะที่นึกถึง
<laughs> ขอบคุณที่ยังนึกถึงกัน
ขอบคุณที่นึกถึงกันแค่นั้นเอง
น้องผ่านได้นะเพราะว่าหลายๆคนจับตามองว่าแบบเฮ้ยกลับมาคุยกันได้ไหมก็ซึ่งล่าสุดมันก็มีภาพอยู่แล้ว
คุยได้ ก็ถึงบอกว่าแบบมันผ่านมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เอาใจไปอยู่ตรงนั้นกันแล้วอะค่ะแล้วตอนนั้นช่องก็จับมาเคลียร์กันตั้งแต่ตอนนั้นเลยต้องเจอกันอยู่แล้วงานต่างๆก็ยังเจอแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็คือเพื่อนเรามาก่อนแล้วเราก็เคยรักเคยทำงานร่วมกันมาคือทุกอย่างมันเป็นปกติไปแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่แรก ก็เป็นเพื่อนกันแล้วเพราะตอนนี้ก็เห็นภาพแล้วทุกคนเห็นภาพ
ค่ะ
ไปงานแต่งค่ะ
แล้วไปงานแต่งถูกป่ะจบจบเพอ จบเพอ
มีละครหนึ่งเรื่องที่เขาไม่เคยบอกใครว่ากูไม่อยากตื่นไปถ่ายค่ะ
พอเราทำงานมาเป็นรูทีนอะพี่นี้ทุกวันงานที่ได้รับมอบหมายเราจะไม่เคยแบบปฏิเสธ
ไม่ว่าบทอะไรหนูก็จะรับเพราะหนูทำตามหน้าที่ที่ช่องให้มาและมันเหมาะสมอยู่แล้วช่องน่าจะดูให้แล้วแต่ว่าเรื่องนี้
ใช่ค่ะ พูดตรงๆว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกอยากไปทำงานชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าอ่านแล้วมันไม่ใช่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยพอทำไปสักพักด้วยวิธีการทำงานต่างๆมันจูนกันแล้วรู้สึกว่ายากจังอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเข้าไปนั่งร้องไห้ในห้องน้ำแบบโอ๊ยแบบทำยังไงดีไม่อยากตื่นมาทำงานเลยถ้าเราเป็นพนักงานออฟฟิศเราก็คงแบบลาออกไม่ทำแล้วแต่เราแบบในใจคือไม่อยากให้คนอื่นจะต้องมานั่งลำบากกับคำนี้ของเราทำไงเราก็นั่งร้องไห้ในห้องน้ำแต่ทุกคนในกองจะไม่รู้เลยไม่มีทางรู้เลยว่า
ลาออก เพราะฉันออกจากห้องน้ำฉันคือปกติมาก
ปกติมาก
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรนะ
<laughs> ไม่ต้องไปหาคือเอาเป็นว่าเราก็มีความสุขในด้านอื่นในการทำงาน
ไม่ต้องไปหา คือดูคุณดูไม่ออกหรอกยากที่จะดูออก
ใช่แต่แค่มันเป็นจุดแคลกในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกกลับมารักตัวเองว่าฉันแบบเป็นหนี้ขนาดนั้นเลยเหรอต้องทำงานขนาดนี้ที่แบบตื่นมาเป็นรูทีนทำงานแบบถ่ายละคร7วันอย่างเงี้ย
คือมันรู้สึกว่าชีวิตเลือกไม่ได้ถูกป่ะ
เลือกไม่ได้เรามินรู้สึกว่างานการแสดงมันคือศิลปะเราต้องทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะเราได้รับมอบหมายแล้ว พอเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้มินรู้สึกมาถึงทุกวันนี้ว่าเราจะเลือกรับงานเพื่อตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมามันไม่ใช่คำว่าต้องรับดิมันก็คือได้ค่ะ
ได้ค่ะใช่ค่ะ
ตลอด 30แล้วเลข3แล้วนะ
ใช่ใช่
ออกไปเห็นโลกกว้างยัง
ก็ยังตื่นเต้นพูดถึงว่าเราก็เริ่มที่จะทำอะไรที่มีความหลากหลายมากขึ้นพอโลกมันเปลี่ยนอะค่ะมุมมองการทำงานเราก็ต้องเปลี่ยนไปจากเดิมแต่ละปีมันก็ไวมากอย่างเงี้ย
แต่สิ่งหนึ่งที่หนูไม่เปลี่ยนเลยสวยไม่เปลี่ยนเลย แล้วหน้าเด็กตลอดเวลา
ค่ะ คือเวลาว่างของมิ้นอะไม่ได้ไปเที่ยวเล่นเลยนะนวดหน้ามาร์กหน้าประโคมผิวกินน้ำเยอะๆคือดูแลแบบออกกำลังกาย3 วัน
ชอบ คำตอบน้องดีจังเลยแต่ถ้าเกิดว่าทำตามไม่ไหวเดี๋ยวพาไปคลินิกไป มาจ้าถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ที่ทำสวยนะจ๊ะมีสถานที่ดูแลความงามมาฝากสาวๆยุคใหม่ที่อยากเพิ่มความสวยอยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยการเสริมจมูกจ้ะแนะนำเลยเอมม่าคลินิกนะเขาโดดเด่นเน้นในเรื่องของการออกแบบทรงจมูกให้รับกับรูปหน้านะจ๊ะมีสัน slope มีปลายพุ่งทิ้งหยดน้ำเล็กๆไม่ว่าจะเป็นแบบ close หรือ open นะทรงสวยซะนี้แนะนำเลยจ้ะที่นี่เลยใครที่มีความกังวลนะคะเพราะว่าไม่เคยศัลยกรรมมาก่อนเนี่ยสามารถมาปรึกษาเขาได้นะส่วนเรื่องการบริการเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะจ๊ะเธอตอนผ่าตัดอยู่เนี่ยนะเขาจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยบีบคอยนวดมือให้กำลังใจหลังผ่าตัดนะก็จะมีคนคอยทักไปถามไถ่อาการดูแลคือเหมือนแฟนเรียกว่าทำแทนได้นะใครที่สนใจนะจ๊ะสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าจองคิวเข้าพบคุณหมอได้ที่ LINE @EmmaClinic หรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยจ้าบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการบริการมากใครที่อยากเสริมจมูกให้นึกถึงเอมม่าคลินิกจ้าไปคุยกับเขาต่อจ้า มีแบบงานแบบข้างนอกเพราะว่ามินยังไม่ได้รับข้างนอกเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
แต่ว่ามินเล่นออนไลน์แล้ว มินมาเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อ Nothing But 30เป็นผู้หญิงอายุ
อืม
30 แล้วมินก็โอ้ตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากเลย เพราะว่าแบบมันอายุเท่าเราตอนนี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารับมากแค่เห็นเรื่องมินก็แบบโอ้อยากเล่นแบบเนี้ยคือซีรีส์ที่มันแบบไม่ได้มีพระเอกนางเอกมันคือตัวละครมันคือชีวิต
อืม แบบสมัยใหม่ตอนนี้เขาจะไม่มีไอ้แบบบางทีไม่มีตัวนำเลยนะ
ใช่ ใช่เขาก็ให้หนูเลือกก่อนเลยว่าอยากจะเป็นมาจากต่างจังหวัดฐานะปานกลางแล้วก็ร่ำรวย
อืม อืมเราเลือกอะไร
ตอนแรกอะอยากเลือกร่ำรวย แต่ร่ำรวยอะต้องมีลูกไปไม่ถึงเพราะลูกอายุ 7 ขวบ
เออ
หนูก็เลยอามากี้เอาไปฉันให้
ฝั่งนั้นเขาน่าจะเข้าใจ
แล้วพอแบบมาเล่นด้วยกันแล้วมันแบบโอ้มันคือชีวิตพวกเราอะไรเงี้ยมันทำให้เรากลับมามองตัวเองเหมือนกันว่า
อ่า
ฉันเป็นยังไงชีวิตฉันตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว เป็นจุดที่น่าสนใจที่ทำให้เราอยากเล่นมันเป็นดราม่าติดตามในปีนี้มินว่าได้ดูแหละ
โอเคแต่นี่คือผลงานใหม่ๆนะที่เราจะเห็นแบบนอกจากช่อ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือรอให้ติดตามผลงานแบบที่มันจะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมาย
ใช ใช่ค่ะ
คือเพราะว่ามินอะเข้าวงการตั้งแต่9 ขวบใช่ไหมพี่นี่รู้ว่า9
ค่ะ
ขวบโหมันยากนะสำหรับเด็กอะมันมีไหมอะไรที่เราอยากทำ
ที่เราอยากทำก็คือเนี่ยตอนนี้มินเริ่มมาเป็นเบื้องหลังจริงๆอ่ะไม่ได้อยากทำงานเบื้องหลังเลยนะไม่ใช่ความฝันแต่ด้วยความที่เราอยากเล่นเราอยากทำอะไรที่รู้สึกว่าให้วงการนี้มีสิ่งนี้มีอะไรแบบนี้ก็เลยเริ่มมาจัดซีรีส์กับทางพี่กึ้งโฟนวันตอนนี้
อืม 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 อ๋อยังไงซะเราก็อยู่ในวงการนี้มาตลอดเห็น่ระบบเห็นทุกๆอย่างถูกไหม
ใช เห็นทุกๆอย่างเราก็ cast เด็กเองไป scout กันที่โรงเรียนต่างๆกันเองเพราะเรารู้สึกว่าให้คนอื่นไป
อืม
scout อะจริตมันจะไม่ตรงกับที่เราอยากได้
ที่เราอยากได้อ๋อ
วันดีคืนดีก็เดินเข้าไปโรงเรียนเลยทุกคนก็จะแบบ
แปลว่าเด็กก็คือต้องมาเซ็นกับเราไหม
ไม่ได้เซ็นทุกคนค่ะคือเอามาก่อนแต่ขอทำงานกันไปสักพักแล้วหาว่า
อ่า อืมอืม
sense เราไปด้วยกันได้
เอสุภาชัยสองค่ะ
จริง
อ้ายไม่ขนาดนั้น
ต่อไปถือกระเป๋างี้แล้วหนูลองถือกระเป๋างี้ แล้วผมยาวด้วยเลยตอนนี้เหมือนพี่เอเลยผมยาวแล้ว ความรักพี่ดีก็เห็นดีมาตลอดอยู่แล้ว
ก็ดีเป็นความสบายใจของกันและกันนะคะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานานจนทุกวันนี้มันไม่ต้องคุยอะไรกัน
อืมอืม
กี่
เยอะแยะ
อืม
ปีให้ไทยนี่กี่ปี
อุ้ยกูเห็นเขาเป็นสิบได้ไหม
12 ค่ะ
เนี่ยกูเห็นว่ากูเห็นมานานแล้วอะ
มีสิ่งหนึ่งที่มินกลัวคือภูผาจะหนีไม่
คือเขาไปทางธรรมะเหรอ
มันเป็นอดีตที่เคยผ่านมาพี่นี้เขาบวชไปแบบเดือนนึงแล้วแต่เขาไปวัดป่าตอนเขาบวชอ่ะหนูก็ไม่ได้ไปเราก็คิดว่าในใจว่าเขาโกรธเราแน่เลยที่เราไม่ได้ไปงานบวชเขาเขาก็เลยแบบออกมาสึกแล้วเขาไม่อยากคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ อืมเขาบอกมาสึกแล้วเขาไม่อยากคุยกันแล้ว
เป็นปี
ฮะไม่คุยในที่นี้คือยังไงลูกคือไม่
เป็นไร สึกออกมาแล้วหายไปเลยอ่ะกลับเขาใหญ่ไปเลยอ่ะ
ไลน์อ่ะ
ไม่ทักไปก็ไม่ตอบ
โทรอ่ะ
โทรไปก็รับบ้างไม่รับบ้างแล้วก็บอกว่ายังไม่อยากคุยเดี๋ยวค่อยคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอาตายห่าแล้วชะนีทำอะไรผิดละเนี่ย
เฮ้ย แต่ก็ไม่ได้มีการบอกเลิกกันหรืออะไร
ไม่ได้บอกเลิกแต่
เฮ้ย
กองถ่ายมันยกกองพี่ตู่น่ารักมากยกกองไปถ่ายที่สวนสัตว์ที่เขาใหญ่จริงๆจะถ่ายสวนสัตว์ในกรุงเทพก็ได้เพราะทุกคนก็รู้สึกว่าแบบทำไมมันอึดอัดมันยัง
เออเออ มันอึดอัดมันอึดอัด
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันร้องไห้
ร้องไห้
ในกองเหรอร้องในกองใช่ไหม
ร้องไห้เครียดสภาพแบบผอมโซอะไรอย่างเงี้ย
เพราะคือมันอยู่กับความคาราคาซังแบบไม่เข้าใจไงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเออเออเออ
ฉันทำอะไรผิดฉันแค่อยากรู้ว่าฉันทำอะไรผิดโอเคเลิกอ่ะฉันบอกเลิกอ่ะฉันสิบอกสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออพอยกไปถ่ายปุ๊บเจอเขา
เขาก็ยังไม่ได้แบบดีเลยก็ค่อยๆประมาณปีนึง
สรุปว่าโกรธเรื่องอะไร
ไม่ได้โกรธแค่รู้สึกว่าพอไปบวชแล้วมันสงบมาก แต่ไม่ได้ความสงบนั้นไม่ใช่ว่าเราไปแบบก่อกวนจิตใจเขานะพี่นี้
เออเออเอออินจัด
ใช่บังคับพี่น้อง
อินแล้วก็ยังดึงตัวเองออกมาไม่ได้
ไม่ได้ คือพี่น้องคือนอนด้วยก็คือนอนพรุ่งนี้ต้องตื่นทำวัดเช้าด้วยกันตี 5
ไม่แล้วทำไมเขา
หนูไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตเขาบอกว่าตอนนั้นคือเขาก็รู้สึกว่ามันสงบอะคือถ้าเกิดไปบอกเลิกมิ้นหรือไปอะไรมันก็จะกลายเป็นแบบมี burden ความวุ่นวายขึ้นมาแล้วเขายังรู้สึกชอบจังเลยกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อยากอยู่เงียบๆแล้วกลับมาคุยตอนไหน
เขาค่อยๆกลืนครอบครัวเขาพี่น้องเขาเพื่อนเขาก็พยายามแบบว่าเอ้ยเดี๋ยววันเกิดพี่สาวคนนี้ชวนมิ้นมาดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อยๆเป็นอย่างนั้นค่อยๆดีขึ้นไม่ได้ไป
เออ
force เขาไม่ได้ไปเร่งเขาปล่อยให้ธรรมชาติจัดการตัวเขาไปเอง
อืมอืมทุกวันนี้ยังเขายังเป็นอยู่ไหม
ไม่เป็นละค่ะไม่เห็นทำวัดเช้าวัดเย็นวัดอะไรเลย
เออ
จะลากเข้าวัดที่ทุกวันนี้ต้องลากอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอมันห่างออกมาแล้วไง
คือเขาก็บอกว่าแบบถ้าบวชได้อีกทีก็อยากจะบวชตลอดชีวิตเคยพูดเราก็บอกว่าบอกก่อนนะจะได้ไปตั้งแต่ตอนนี้เลย
เออใช่ป่ะนี่ฉันคือยังคนทั้งโลกอยู่นะบอกหน่อย
แต่หนูว่ายากคือด้วยความที่เขามีภาระหน้าที่อ่ะการที่เขาต้องทิ้งทุกอย่างไปเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
อืมอืม อืมถูกในปัจจุบันนี้คิดแล้วว่าไม่น่ากลับไปแล้วแต่งงานจะมีไหม
คือมินรู้สึกว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ทั้งคู่ก็เมื่อนั้นไม่ได้คาดหวังว่าไม่มีแน่ๆหรือจะเร็วๆนี้แน่ๆปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ
ไม่เร่ง อืม อืม
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เสียใจ
ไม่เสียใจไม่เสียใจเพราะว่าที่ผ่านมามีความสุขมาก
คือเสียใจแหละแต่ก็ต้อง move on
ใช่ก็
ชีวิตคนเรามันต้องไปต่อเว้ย
ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
ถูกปะแต่ว่าณวันนี้มันดีก็ทำมันให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
ถูกค่ะ
หรือกูต้องไปบวชวะเนี่ย กูเป็นคนอินเหมือนกันนะสมมติว่าเล่นละครเรื่องนี้หลงรักคู่ตัวเองนะต้องดึงตัวเองออกมานะว่า
เคยเป็น
ในบทอะมันทำให้เราต้องเรารักเขาอะมันเป็นจริง
ถูก เคยเกิดขึ้นเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าฉันต้องกลับมาเช็คใจตัวเองแล้วหรือว่าฉันโลเลไม่ใช่แต่พอจบกล้องไปโอ๊ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแปลว่าเราอิน
แต่ละระหว่างเอ็นเรารู้สึกว่า โอ๊ยรักเขาจังเลยอยากดูแลเขาจังเลยทำไมไปส่องไอจีเขาบ่อยจังเลยวะ
ใช่ อุ้ยเขาลงแบบโปรโมทกันแล้วอุ้ยรู้สึกดีแต่พอจบเรื่องอ่ะไม่ใช่นี่คือมันตัดมันนึกออกป่ะ
เคยเป็น
อันนี้มันคือความอินของแต่ละคน
แล้วก็เคยคุยกับเพื่อนๆเหมือนกันว่าแบบเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ทุกคนเป็นปะ
มีเป็นเหมือนกันค่ะมินว่ามินเป็นคนที่แบบชัดเจนอะชัดเจนในความรู้สึกเลยก็จะมีกลับมาเช็คแต่ว่าไม่ได้คุยกับใครนะจะเช็คว่าเอ๊ะหรือว่าเราแบบคบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
การคบกันในวัยรุ่นนะ
ค่ะ
12 ปีคือพี่นี่ว่าในยุคนี้มันเป็นยุคที่เปลี่ยนไวมากไม่ใช่เรื่องผิดนะอันนี้เราพูดก่อนแต่ในเคสเนี้ยคือด้วยความที่พอระยะมันนานมากแนะนำหน่อยได้ไหมแบบวัยรุ่นยุคใหม่ๆที่เขาแบบมันไวไปหมดเลยทุกอย่างมันไวไปหมด
โอ้ มินว่ามินคบกันตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่มินอยู่มัธยมกลายเป็นมุมมองความรักเราเปลี่ยนกันตลอดเลยพี่นี5ปีขึ้นไป10ปีขึ้นไปโฟกัสเราจะยิ่งเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
ทุกปี
การคุยกันตรงๆมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเขาเกิดมาแบบนี้เขาเกิดมาไม่เหมือนเราจะคาดหวังให้เขามาเป็นคนที่เราต้องการเป็นไปไม่ได้ทุกวันนี้ก็ยังต้องปรับจูนค่ะ เป็นเรื่องปกติ
เลิศนี่คือมิ้นในวัย30นะชื่นชมเพราะว่าหนูทำงานมาตั้งแต่9ขวบในความรู้สึกพี่นี้คือเราไม่ได้ใช้ชีวิตของความเป็นวัยรุ่นอะแต่พี่ว่าหนูอะอยู่ในเวที่แบบประมาณนี้มันพอดีแล้วเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่พอดีมากเจอดราม่าก็ผ่านไปได้
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณมิ้นด้วยนะคะวันนี้น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ล่าสุดไปหาพระเต๋อตอนนั้นใหม่พี่ผาอยู่ไหนอ่ะอ๋อฉันกลับมาแล้วเขานั่งคุยกับพระต่อตายแล้วตายแล้วต้องรีบตามกลับ ต้องรีบตามกลับมา
เดี๋ยวอินเดี๋ยวอิน
เพราะเขากลับมาเขาพูดว่าโหเห็นพี่เต๋อแล้วเหมือนเห็นตัวเองเลยอะอะไรเงี้ยใหม่มันก็เป็นกังวลพี่เต๋อจะสึกพรุ่งนี้แล้วต้องยังไงต้องเตรียมตัวยังไง
เผื่อมันไม่คุยเผื่อมันไม่คุย
เพื่อเราแบบอย่าไปทำอะไร after shock ใส่เขานะ
ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground และดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า